คิดยังไงกับฮีโร่ทั้งสองฝั่งดีครับ คุณปริ้น
คิดว่า ตอนนี้นะครับเราน่าจะชนะไม่ได้ยาก
เพราะอะไรครับ
เพราะมีปินอยู่
<laughs> ต้องมีปริ้นอย่างเดียวเลยครับจำคำนี้ไว้นะฮะ
นะครับเพราะมีปินเกมนี้เรา
เกมนี้เรา แน่นอนอยู่นะฮะว่าเรา
เอาหน้าเข้าสู้ถามว่าเราเล่น ADC เป็นไหมค่อนข้างไม่เป็น
นะครับ
เราอ่อนข้อให้
อ๋อ แต่แน่นอนนะวันนี้เรามีคุณปริ้นอยู่
เรียกคุณด้วย
คุณปริ้นนะฮะ
งดงาม
เรามาดูว่าเราจะชนะกันยังไงนะฮะ หรือว่าเราจะแพ้กันอย่างไร
ไม่ใช่ว่า เราจะชนะกันอย่างไรไม่ใช่สิเราจะชนะกันได้อย่างไร
นะฮะ
โห ซื้อของไม่ถูกเลยทีเดียว
ตอนนี้นะฮะทีมเรามีนักปาหอกของเรานะฮะกำลังย่องย่องเข้าป่านะครับ เพื่อที่จะไปปาหอกใส่หัวคนนะครับโดนหรือมั่งหรือเปล่าก็ไม่รู้นะฮะ
โดนไปแล้วหนึ่ง
มีลูเซียนอยู่ในป่าตรงนี้นะครับผม
มีลูเนียนนะครับ
ลูเซียนหลบป่านะฮะจังหวะนี้ แล้วก็มียิของเรานะครับยิ แล้วก็มีแมวน้อยของเรานะครับแมวน้อยขโมย
นะคะผมข้อ แมวน้อยไหนคะ
แมวน้อยแมวน้อย
ไหนแมวน้อยวะ
มีแมวน้อย
อ๋อแมวน้อย
แมวน้อย ยิเด้าดาบครับตอนนี้ <laughs> ยิเด้าดาบ ยิเด้าดาบครับ
น่ารักครับผม
เดี๋ยว โดนยิงใส่หัว นะครับแล้วก็มีคนเลี้ยงนกอยู่หนึ่งคนนะครับ เป็นเสือเป็นเสือนะอังกอร์เรามีอังกอร์ด้วย
เออโอ้หลอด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 
หนุกหนานกันเลยทีเดียว เราปาไปมั่งครับ โอ้เขาปาไม่กวาดมานะจังหวะนี้สะอาดกันเลยทีเดียว ของเราก็ไม่สนใจใช้ skill นะฮะ เอาแต่ ฮีโร่ฟรีอย่างเดียว โอ้โหมีตัวใหม่ด้วย โอ้โหมันมุดดินมาแล้วฮะจังหวะนี้
เออ
จังหวะนี้ไม่ได้บรรยายเลยนะนอกจากหนีไอ้มุดดินนะฮะ ตายหมู ยีนะตอนนี้จังหวะนี้ยิ้มปั่นยิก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 เจอยกเข้าไปยิบฮิวตัวเองไม่รอดนะครับ
ไม่รอดไม่รอดไม่รอด
ไม่รอดไม่รอดแล้วฮะ
โอ
อยู่ใน้ป่าก็ยังโดนนะครับเอาละฮะตอนนี้สงครามปลาหอก สวยงามมากนะจังหวะนี้
เออโหสวยนะครับสวยงามนะครับโอ้
สวยงามมากนะจ๊ะ เป็นไงล่ะจ๊ะ
ดูไม่ทันนะครับเมื่อกี้
ดูไม่ทัน อะไรเอ่ยอะไรเอ่ยมาแล้วพี่เรามาแล้ว
ในที่สุดนะครับ คิงเราก็มา
โอโลมาแล้ว รอครับรอบวกครับจังหวะนี้ไปแล้วฮะ ยิงสัตว์ชีเข้าไปบุ้ม
โอ้โห อะไรอ่ะอะไรอ่ะเห็นเป็น ADC หน่อยไม่ได้ อีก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 
ปุ้ง
บุ้ม
ไม่ถึงนะจ๊ะ ยิงป้อมนะจังหวะนี้ฮะกลับบ้านแล้วก็ยิงป้อมครับ นี่ฮะพี่เสือของเราเขารอฮึม ฮึมตายเลยฮึมตายเลย
ปะหึม
หนีฮะหนีจังหวะนี้หนี บาลาฮึม
เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น
ไม่กล้าไปเก็บนะไม่กล้าไปเก็บเลือด ต้อง โอ้โหมาไกลฮะตอนนี้เขาเรียกว่ามาไกล โอ้โหเลื้อยมาแล้วเลื้อยมาแล้วเลื้อยมาแล้วอ้อ
เอือ
โอ้ จังหวะนี้นะฮะ นัวฮะนัว
ทำไมเปราะจัง รู้สึกแบบเฟล
เราไม่ได้ดูใครนอกจากดูตัวเองดูไม่ทันเนี่ยนะ
โอ้โหตายเยอะชิเป่ง
จังหวะนี้เอาไง สวยงามมากจ้ะ ไม่รู้จะช่วยยังไงครับพี่น้องเลย ปล่อยลงไง วิ่งเร็วไหมจ๊ะ ตามแล้วยี่เราตามแล้วยี่ตามไปแล้วยี่ตามไปแล้วปั่นปั่นปั่นยี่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  เรียบร้อยฮะ ความสวยงามของนกกระปูด
ลาก่อน
ลาก่อยในจังหวะนี้นะเสือมาแล้วฮะตรงนี้เรามีแต่สัตว์อะไรไม่รู้ว่าทีมเราเนี่ย
ของนี่คือวิปเปิลคิวนะครับ
มีนกมีแมวมีเสือ
เห็นทันไหมเห็นทันไหม
เห็นค่ะ
เห็นค่ะเราไม่แทบไม่เห็นตัวเองครับ
เห็นค่ะ
triple kill แล้ว
จังหวะนี้เราต้องออกหมวก
รู้สึกว่าไล่ไปแดกเขาที่หลัง แต่ออกอะไรดีละนี้
ป้องกันไว้ป้องกันไว้ ระวังป่าไว้ดีนะตอนนี้ เข้ามาแล้วฮะ โอ้โหคันลิงสวนมาแต่เดินหนีนะจังหวะนี้ฮะดูดครับดูดดูดเขาเรียกว่าดูด
เออ เออ ตายยากชิบไปตายง่ายชิบเป่ง
บุ้ม เกือบตายบุ้ม โดนป้อมยิง
บอกเลยการเกิดมาเป็น
ไปไหนกันหมดนะจ๊ะ
ADC เป็นอะไรที่แบบแย่มากแล้วยิ่ง ADC เล่นไม่เป็นค่อนข้างป่วย
ป้อมของฉัน ป้อมของฉัน ไปแล้วครับจังหวะนี้พี่เสือเราตามเก็บพี่ยีเราตามเก็บนะครับจังหวะนี้นะฮะโอ้วิ่งเข้าไปแล้วตอนนี้ตามแล้วครับจังหวะนกบินไปแล้วนกบินจะแปลงร่างกลับเหมือนเดิมโอ้โหตามไปแล้วปาหอกเข้าไปไม่โดนคันลิงสวนมาหรือเปล่าไม่คันลิงนะโอ้โหพี่หอกของเรามาจังหวะนี้ฮิวให้นะจังหวะนี้ฮิวให้ ดูดครับดูดดูด
มันแรงกว่าว่ามันช้าว่ามันช้าว่า
ตายซะ
แป๊บนะครับ
โอ้โหเราเก็บเอส
เราเก็บเอสได้นะครับผม จะรีบไปตุ๋ยปอม น่าจะมีน้ำยาล่องหนเนาะ โอ้ระวังครับระวังบาย
งดงาม เจอลุม โอ้โหลืมดูฉากเด็ดนะจังหวะนี้โปโลของเรามานะครับแล้วพี่ยิของเราตามเก็บนะตามเก็บหัวหนอนดินนะฮะตรงนี้หนอนดินจะตายหรือเปล่าพี่ยิเรายังไม่ตายนะจังหวะนี้เหลือลูเซียนกำลังวิ่งเข้ามาแหลมเข้ามาตอนนี้ยิงไปครับ นกกระปูดเรายิงเข้าไปยิงเข้าไปอีกนิดเดียวโอ้โหเรียบร้อยเก็บไปได้นะครับผมจังหวะนี้ แล้วเราก็จะโฟกัสไปที่ป้อมนะจังหวะนี้คนจริงตีป้อม วิ่งเข้าไปครับพี่วิ่งเข้าไป มันเป็นอะไรที่เหมือนมีความหวัง
ด่วนๆเลยครับ
ด่วนนะจังหวะนี้นะครับด่วน โอ้ผมทำอะไรลงไปนะผมขอโทษ ผมไม่ได้ล้านนะผมทำเพื่อทีม
อู้ด่วนๆเลยครับ
นี่ครับใส่เกราะให้โปโลได้ด้วยแม่สุดยอดจริงเรา งูดินก็งูดินนะเจอล่ามโซ่นะจังหวะนี้
เอือไปแล้วโดนชาร์จดาวไปแล้วนะครับผม
พี่เสือโทนี่ของเรานั่นเอง พี่เสือโทนี่ของเรานั่นเอง
จังหวะนี้ผมโดนชัดดาวไปแล้ว
หอกกับพลังสายฟ้า
We must all make our choices.
พี่เสือไม่รู้ว่าเรามีโซ่ล่าม จังหวะนี้ล่ามโซ่พี่เสือ
ตะรุมบอล แม่เสือป่านะครับ
เหลืออีกสองนางนะจังหวะนี้
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
วิ่งเร็วได้
โกยนะครับโกย นกมาแล้ว
จังหวะนี้ ล็อก เขาเสียพลเมืองไปแล้วครับใจแป้วแล้วจังหวะนี้เรามี5-4นะจังหวะนี้จะเอายังไงวิ่งเข้าไปยิงมันนะคันลิงเข้ามาสวนแต่เราไม่สนใจวิ่งเข้าไปฟันอย่างเดียวจังหวะนี้นะครับยิงใครก็ไม่รู้นะมองไม่เห็น ยิงเข้าไป แม่
สวยงามครับพี่
เรียบร้อยนะฮะ ไปแล้วตอนนี้ไม่รอช้ารีรอมาแล้วฮะตัวเสือกมาแล้วตัวเสือกมาแล้ว เอกนะฮะ วิ่งฮะวิ่งแล้วจังหวะนี้แลมผ่าไปแล้วสำหรับแบงค์
โอ้โห
ผมขวัญจีนจะทำไงขวัญจีนหลบ
เออ
ไม่ไหวนะ
ฟูเปิลคิว
เราไม่ต้องการให้ inhibitor เราแตกอีกรอบนึงไอ้ จะตายแล้ว
We have learned as much as we have
ถึงกับกลับนะฮะ วิ่งไปแล้วฮะโหตัวแหลมของเราวิ่งไปแล้วจังหวะนี้ ไปแล้วฮะตามยีไปจังหวะนี้ตามยีไป
ตายง่ายง่าย
เอาไงดีฮะชีวิตมันมีไว้สู้
ปล่อยโปโลคิงไปบ้า
โอ้โหพี่เสือกระโดดสวนมาหน้าแหก
อีดุพี่เสือชาร์จดาวไปแล้วแมว
ไปแล้วไปแล้ว โอ้โหความงามเนี่ยสำหรับแมวน้อยของเรา
ผมนี่เก็บสแต็กตายกับค่าได้เท่ากันเลย อับจนจังโอ้โหตายเยอะชิบเป่ง คนบ้าอะไรเนี่ย
นี่ฮะ ผมเวท400นะจังหวะนี้
ผมนี่รีบเหยียบหลุมเลยเดี๋ยวมันโผล่มาวับตีป้อมฮาเลย
We have learned as much as we have suffered.
ตรงนี้ผมอยู่กับพี่เสือโทนี่2คนไม่รู้จะรับตัวรอดได้หรือเปล่าเนี่ยจะ มันพุ่งอะไรไปตรงนู้น
Never fear change.
โอ้โหมันมาใน พี่เสือไปช่วยเพื่อน เกือบตายแล้วจังหวะนี้ มาหาพระแสงอะไรครับวิ่งฮะตรงนี้วิ่งนะวิ่งอย่างเดียวอย่าไปเหลียวมองใคร จังหวะนี้
อือหือ
เกือบ
ตายง่ายชิบเป่ง
ไปครับพี่เสือเราไปแล้ว ไม่สนใจฮะตีป้อมอย่างเดียวคนจริง
ใครก็ได้ปลุกโปโลคิงที
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
อื้อหือเราผมเกิดแต่
คำนี้มันได้ยินจนบ่อยแล้วฮะ ลาก่อย
ลาก่อน เอาแล้วไงเอาแล้วเอาแล้วป้อมกลับมาเออ เฮ้ย
มันงามอย่างเงี้ย